ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อีฟทำคลิปตัวอย่างลูกค้าที่ทำประกันสุขภาพของ เอ เอ นะคะ เมื่อเข้ารับการรักษาเนี่ย เอ เอ จ่ายผลประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ กรณีตัวอย่างนะคะ คุณเอกชัยเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวทำประกันให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นประกันสุขภาพของ เอ เอ Health Saver นะคะ แผนเหมาจ่ายค่ารักษาอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ ค่าห้องจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ชำระเบี้ยประกันนะคะจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทต่อปีนะคะ เคสก็คือคุณเอกชัยเนี่ยผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบนะคะ ได้นอนโรงพยาบาลเนี่ยก็คือ สาม วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายกันนะคะ เคสผ่าตัดเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆจะมีอยู่สี่หมวดนะคะหลักๆนะคะ ซึ่งหมวดแรกนะคะ หมวดที่หนึ่งนะก็จะเป็นค่าห้องค่าอาหารนะคะ แล้วก็หมวดที่สองเนี่ยจะเป็นค่าบริการทางการแพทย์นะคะ ค่าน้ำเกลือ ค่ายากลับบ้านนะคะ แล้วก็หมวดที่สาม ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ แพทย์ตรวจรักษานะคะ แล้วก็หมวดที่สี่ก็คือค่าผ่าตัดต่างๆนะคะ ซึ่งบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ แผนประกันสุขภาพที่คุณเอกชัยทำคือประกันสุขภาพ เอ เอ Health Saver แบบเหมาจ่ายนะคะ ซึ่งประกันชีวิตหลักอะค่ะ ทุนประกันจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ค่าเบี้ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อปีนะคะ แล้วก็เป็นตัว เอ เอ Health Saver เนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทต่อปีนะคะ ซึ่งรวมแล้วก็คือจะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทต่อปีนะคะ เป็นเบี้ยที่ชำระต่อปี แล้วก็หมวดที่หนึ่งเนี่ย ค่าห้องผ่าตัดนะคะ ตามแผนประกันจะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันนะคะ คุณเอกชัยเข้าทั้งหมด สาม วันก็จะเป็น หกพัน นะคะ แต่บิลค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องได้จ่ายส่วนต่างเพิ่มก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท สำหรับหมวดค่าห้องค่าอาหารนะคะ แล้วก็มาดูในหมวดที่สองนะคะ เป็นวงเงินที่ได้ต่อการเข้ารับการรักษานะคะ จะวงเงินจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ แต่บิลค่ารักษาก็คือไม่เกินวงเงินนะคะ ก็คือเราไม่ต้องได้จ่ายเพิ่ม แล้วก็ดูในหมวดที่สามนะคะ แล้วก็หมวดที่สี่เนี่ย วงเงินเหมาจ่ายตามจริงนะคะ ก็คือไม่เกิน สามแสน บาทนะคะ ก็คือค่ารักษาก็คือไม่เกินวงเงินนะคะ ก็ไม่ต้องได้จ่ายเพิ่ม แต่ว่าสรุปที่เราต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มก็คือเป็นค่าห้องนะคะ ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวอีฟขอเสนออีกแผนหนึ่งนะคะ เป็นตัว เอ เอ Health Happy นะคะ ซึ่งเป็นแผนสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะคะ ค่ารักษาจะอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ค่าห้องจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ซึ่งประกันชีวิตหลักนะคะ ทุนทุนประกันจะอยู่ที่ หนึ่งแสน นะคะ เบี้ยต่อปีจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อปี แล้วก็ เอ เอ Health Happy เนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งรวมแล้วเบี้ยที่เราต้องชำระก็คือจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทต่อปีค่ะ แต่เมื่อเปรียบเทียบแล้วค่ะ เอ เอ Health Happy เนี่ยค่ะ เบี้ยจะสูงกว่า เอ เอ Health Saver อยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทนะคะ มาดูค่าใช้จ่ายในหมวดต่างๆกันค่ะ ถ้าเป็น เอ เอ Health Happy นะคะ หมวดที่หนึ่ง ค่าห้องตามแผนประกันจะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อวันนะคะ เข้ารับการรักษาก็คือ สาม วัน จะเป็น เก้าพัน บาทนะคะ แต่บิลค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบ บาท ก็แสดงว่าหมวดที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มเพราะว่าวงเงินพอนะคะ แล้วก็หมวดที่สองอะค่ะ วงเงินที่ได้ต่อการเข้ารับการรักษาจะอยู่ที่เป็นวงเงินเหมาจ่าย ห้า ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็คือเพียงพอไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ แล้วก็หมวดที่สาม วงเงินอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันนะคะ ก็คือ สาม วันอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ เท่ากับบิลค่ารักษานะคะ ไม่ได้จ่ายเพิ่มนะคะ แล้วก็มาดูในหมวดที่สี่นะคะ เกี่ยวกับวงเงินการผ่าตัดนะคะ ก็คือวงเงินรักษาอยู่ที่ ห้า ล้านบาท เหมาจ่ายตามจริงนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้จ่ายเพิ่มเพราะว่าเพียงพอแล้วเนาะ สรุปแผนนี้ก็คือเราไม่ต้องจ่ายส่วนต่างนะคะ สรุปนะคะ สองแผนนี้นะคะ ระหว่าง เอ เอ Health Saver ส่งเบี้ยถูกกว่านะคะ แต่ต้องได้จ่ายค่าส่วนต่างค่ารักษาเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่มากนะคะ เมื่อนำยอดที่จ่ายเพิ่มเนี่ยมารวมกับเบี้ยประกันของ เอ เอ Health Saver เนี่ย ยอดรวมกันจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งยอดเบี้ยประกันเนี่ยจะต่ำกว่า เอ เอ Health Happy นะคะ ดังนั้นมองภาพรวมแล้วนะคะ แผน เอ เอ Health Saver เนี่ยจะครอบคลุมแล้วก็คุ้มกว่าค่ะสำหรับการเจ็บป่วยทั่วไปถึงปานกลางนะคะ หากลูกค้าคนใดสนใจทำประกันหรือว่าอยากติดต่อสอบถามอีฟเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่ออีฟได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ที่ แอท ไซน์ เอ เอ ดอท ไทย นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อสอบถามทางโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สี่ เก้า หก หก หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ